นี่
ของชอบเอโกะปลาหมึก อันนี้คือน้ำจิ้มเหรอ
เนี่ยมีสองซอสดูดิ หน้าตาสวยไหมอันนึงเป็นซอสหมึกดำ อีกอันนึงเป็นเมโย
หม่าล่า
ล่ากรอบมาก
อยากกินอ่ะอิ่มมาก
อร่อย
ฮะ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 ทำไมฮะแค่ไหนฮะ ฮะแค่ไหนฮะ
จานเขาเล็กนะแต่แบบมันจะกินมาเป็นพูแล้วคือแบบปลาหมึกเขาเยอะมากคือตอนนี้ยังกินไม่หมดอ่ะ
Let me take a selfie.
ให้เยอะนะ กินหมด ยังไว
Let me take a selfie.
ชิ้นสุดท้ายกำลังจะหมดแล้วนะคะ
เย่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 เขากินหมดเลยทุกคนเก่งไหมคะ เขาเก่งไหม
อันนี้คือหนังไก่ที่เขาทอดกรอบแล้วมาดูดิ บางมาก เมนูนี้ให้ตัก กระเทียมแล้วก็เข้าปากเลย
อุ้ย
อื้อหือ
กระเทียมเจียว ดีมาก
อื้อหือ
ไม่น่าไว้ใจ นี่ไง เห็นไหมบอกแล้ว เขาว่ารู้ อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้ว
ไม่อ้าปากก็เห็นวิ่งสองแฉกแล้ว
โอ้ยหน่อยอ่ะ ปากเป็นมากอันนี้อร่อยอ่ะอันนี้ถูกใจอ่ะเฮ้ยแต่ไม่เคยกินหนังไก่ที่มันแบบบางและกรอบขนาดเนี้ยอันนี้คือดีดีมาก
เออเออ
อันนี้อยากซื้อกลับบ้าน
ดี ซื้อกลับบ้านซื้อกลับบ้านหลายเมนูแล้วเนี่ยลาบสติ๊กฮอยอัน เวียดนาม แน่นอน
ดูดิน่ารักอ่ะหนึ่งสอง
เปรี้ยวๆหวาน
อืม
ๆเฮ้ยอันนี้สดชื่น
เฮ้ยอันนี้อร่อย
อันนี้ทำ มาเสิร์ฟนานแล้วนะ แต่ยังกรอบอยู่เลยอะ ช่วยกินหน่อยได้ปะ
เขา
โอ้โห หมดแล้วเหรอ จริงเดะ มันกินหมดแล้วค่ะ
แอบกินด้วยเนี่ย